ดูเหมือนคนนี้อ่ะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเด็กดอย และวันนี้ผมก็จะไปยิงนกนะฮะทุกคน นี่ไง เอาวันนี้ไปยิงนะครับ คือแบบช่วงนี้นะครับฝนตกก็เลยแบบไปไหนไม่ได้นะครับทุกคน ดูตอนนี้อาเข้าป่าลึกมาก ดูภูเขา คือตอนนี้อาอยู่ภูเขานะครับ ภูเขาที่อาอยู่เนี่ย โอ้โห สูงมากเลยอ่ะ ดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือยิงนกได้นะครับ โอเค คือแบบ อื้อหือ ฝนเนี่ยนะ เพิ่งตกได้ไม่นานนี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตกอีก <laughs> โอเค ได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับทุกคน เราก็จะไปลุ้นนำกันนะครับ จะไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับ โอเค โอ้โห ทุกคน ตอนนี้นะทุกคน ฝนตกเฉยเลย หลบฝนอยู่นะครับตอนนี้ ดู มาดูนะครับทุกคน นี่คือรูอ้นนะครับ นี่ไง นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะขุดนะครับ อยู่ไหน โอ้โห ต้องมาเยอะ ไปตรงนี้เอง ครับ ดูเหมือนคนนี้อ่ะ โอ้โห เจอกันทุกคน ดูนะครับทุกคน ไปไกลมากเลยอะ ลึกนะฮะ คือตอนนี้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็คือแบบค่ำแล้วนะครับทุกคน มืดค่ำแล้ว ก็เลยแบบได้กระรอกตัวหนึ่งนะครับ คุโตะอ้นก็ยังไม่ได้นะครับ คืนนี้เนี่ย โอ้โห และอาก็จะเดินกลับแบบนี้นะครับ จะยิงนกหรือว่ายิงอะไรอะไรทำไมนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ อาก็จะเดินแบบนี้กลับไปนะครับทุกคน นี่ คือแบบเข้าป่าลึกไงทุกคน เข้าป่าลึกแล้วก็ฝนตกด้วยนะ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะทุกคน ฝนตก ดูใบไม้เปียกอยู่ ฝนตกนะฮะ โอ้โห ทุกคน ดูนะครับทุกคน นี่คือตัวอะไรนะครับ บ้าบ ตัวใหญ่มาก ดู ว้าว โห ดู ตัวใหญ่มากเลยทุกคน บน เนี่ย 3 นิ้วพุ้นนะ โห ยาวก็ยาว ยาวก็ยาวนะครับ ดู ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับทุกคน นี่คือไม่รู้จักเลย คือจริงๆ ก็นอนในป่าก็ได้นะครับทุกคน แต่ก็ไม่มีข้าวกินนะครับ ไม่ได้เอาข้าวมา ก็เลยแบบกลับนะครับ อื้อหือ เหนื่อยยาวไกลเลยทุกคน โอ้ ฝนตกด้วย ทางก็ยังทางไม่ดีอะ ทางมืดสุด โอ้โห เข้าป่าคนเดียวแบบนี้นะทุกคน คือถ้ามีข้าวเนี่ยฮะทุกคน ก็จะนอนในป่าเลย จะนอนตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามีข้าวเนี่ย ไม่กลับแล้ว แต่ไม่ได้ข้าวมา ขาดแค่ข้าวนะครับ โอ้โห ฝนตก เดี๋ยวถึงบ้านเนี่ยอาจจะเป็นหวัดก็ได้นะครับทุกคน อื้อหือ ตากฝนมาแต่ไกลเลย นกก็ไม่เห็นสักตัวเลยทุกคน ไม่ได้นกแต่ก็ได้กระรอกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่คือบ้านของผมเองอะ ใกล้จะถึงแล้วอะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างทางกลับบ้านนี่แหละ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพ โอ้โห คืนนี้นะครับทุกคน คือแบบนกก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวอ้นก็ไม่ได้นะครับ แต่ได้แค่กระรอกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่ากระรอกหรือว่ายังไงไม่รู้ ไม่แน่ใจ มีปีกด้วยนะทุกคน มีปีกด้วย ดูนะครับ เนี่ย มีปีกด้วย คือแบบตัวใหญ่มากเลยอะ ดู ดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ